ทักษะสำคัญเนี่ยเราเริ่มต้นที่ทักษะการคิดก่อนนะครับผู้นำที่จะพาองค์กรข้ามไปวิกฤตไปได้เนี่ยต้องคิดเป็นระยะสั้นและระยะยาวนะครับว่าระยะสั้นจะแก้ไขอย่างไรแล้วตอบโจทย์ระยะยาวอย่างไรนะครับทักษะที่สองคือความยืดหยุ่นนะความสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ไหวตัวได้ทันกับสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ทักษะที่สามคือความสามารถที่จะโน้มน้าวและพูดคุยจูงใจนะครับกับคนรอบข้างพนักงานให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์ขององค์กรเนี่ยได้ตามที่เขาคือสามารถที่จะสร้าง change management ให้กับองค์กรได้ดีนะครับสามทักษะนี้น่าจะเป็นทักษะสำคัญของผู้นำณจุดนั้น
ผลลัพธ์ที่องค์กรจะได้หลังจากที่ผู้นำเนี่ยมีทักษะแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ว่านั้นมีอะไร
อืม
พอที่จะยกตัวอย่างเหตุการณ์หรือองค์กรที่นำ ทักษะนี้ไปใช้แล้วประสบความสำเร็จได้บ้างไหมคะ
อืมนะครับ มองภาพกว้างๆเนี่ยนะฮะว่า องค์กรที่มีผู้นำที่เรียกว่ามีทักษะเป็น resilience ได้เนี่ยนะครับ สังเกตง่ายๆเลย character ขององค์กรสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ง่ายนะครับในสภาวะวิกฤตหรือสถานการณ์ต่างๆได้นะครับหลายๆครั้งเรามักจะเจอองค์กรที่เมื่อประสบปัญหาใดปัญหาหนึ่งเนี่ยจะหยุดชะงักหรือหยุดนิ่งนะครับและใช้เวลานานกว่าจะเปลี่ยน direction หรือเปลี่ยนทิศทางองค์กรเพื่อจะไปทางทางอื่นต่อ องค์กรที่เป็นเรียกว่า resilient เนี่ยนะครับเป็นองค์กรที่ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็ตามนะครับผู้ระดับผู้บริหารจนถึงพนักงานเนี่ยนะครับมีความเข้าใจอยู่ตรงกันอยู่บนหน้าเดียวกันนะครับการเปลี่ยน ทิศทางองค์กรเนี่ยนะครับสามารถนำไปสู่นำมาสู่ action plan ของระดับพนักงานระดับล่างที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการ operate องค์กรเนี่ยได้ไว นะนี่คือภาพขององค์กรแบบนั้น โครงการรู้คิดดูทำเนี่ยนะฮะก็เป็นโครงการที่ เอ พี เอ็ม นะครับได้รับเกียรติจากสำนักงานกพนะครับในการ พัฒนาภาวะผู้นำนะครับและทักษะการบริหารจัดการให้กับกลุ่มผู้บริหารระดับสูงนะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะประกอบด้วยปลัดกระทรวงอธิบดีและก็ผู้ว่าราชการจังหวัด กว่าหนึ่งร้อย หนึ่งกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะครับซึ่งโจทย์ตั้งต้นเนี่ยนะฮะเป็นภาพของการ develop ผู้นำนะแต่พอเรามีโอกาสเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยวางกระบวนการในการพัฒนาด้วยกิจกรรมสำคัญสำคัญสี่กิจกรรมหลักๆด้วยกันเป็นรู้คิดดูแล้วก็ทำนะครับเพราะเราเชื่อว่าการที่นำผู้บริหารเนี่ยเข้ามาสู่การเรียนรู้แบบหลักสูตรสามวันมันไม่ได้นำไปสู่ประสิทธิภาพของการเรียนรู้ในเชิงของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าการปรับทัศนะมุมมองใหม่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะเราตั้งต้นด้วยกิจกรรมรู้เนี่ยก็จะเป็นการปูพื้นฐานด้วยหลักสูตรนะครับของภาวะผู้นำนะครับในหลายๆมุมมองไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับ leadership หลักสูตรเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการคิดแล้วก็หลักสูตรเกี่ยวกับการพัฒนาวิธีการบริหารจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการทำอย่างไรสมมตินะวิธีการทำอย่างไรที่จะสร้างการบูรณาการ หรือ collaboration เนี่ยได้ ดียิ่งขึ้นแม้ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้มีอำนาจในการเจรบังคับใครได้อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นกลุ่มของหลักสูตรที่เราให้ในกิจกรรมรู้จากนั้นนำไปพูดต่อนะครับในกิจกรรมคิดซึ่งตรงนี้เราก็ชวนกูรูนะครับที่มีความรู้ในเชิงของลึกซึ้งมากขึ้นนักวิชาการนะครับทั้งอยู่ในกลุ่มของภาครัฐแล้วก็ที่เป็นเอกชนเนี่ยมานั่งแลกเปลี่ยนพูดคุยทัศนะกันกับทางกลุ่มที่ผู้บริหารที่เราดูแลนะครับว่าท่านได้ความรู้องค์ความรู้ใหม่ๆอะไรขึ้นมาบ้างนะครับจากนั้นไปสู่กิจกรรมดูเนี่ยพาเขาไปดูงานเลยนะครับว่า ประเทศต่างๆที่เขาถือว่าเป็น best practice ในเรื่องนั้นๆเนี่ยนะครับเขาจะได้องค์กรเอาองค์ความรู้อะไรเนี่ยกลับเข้ามาบ้างแล้วองค์ความเอาความรู้จากรู้คิดดูเนี่ยมาร่วมกันบูรณาการแผนยุทธศาสตร์ประเทศเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสให้เขาได้ชวนคิดว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมีจุดไหนที่จะต้องปรับปรุงและพัฒนาขึ้นมาบ้างตรงนี้ก็จะลิงก์ไปไปสู่ตัวแผนแผนยุทธศาสตร์ประเทศด้วยอันนี้เป็นเป็น format หรือเป็นกระบวนการนะครับในการพัฒนาผู้นำที่เราเชื่อว่านะครับได้รู้แล้วได้คิดแล้วได้ไปดูได้ explore โลกภายนอกแล้วนำมาทำเนี่ยมันจะมีประสิทธิผลที่สูงกว่าซึ่งโมเดลนี้เราก็เริ่มเอาถอดเอามาใช้กับองค์กรทั่วๆไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะดีไซน์นะฮะให้ผู้บริหารเนี่ยไม่ใช่เพียงเรียนอย่างเดียวเรียนแล้วเนี่ยไปรู้ในองค์กรข้างนอกด้วยไปดูงานที่อื่นด้วยแล้วก็นำสิ่งที่เรียนเนี่ยนะครับมาปฏิบัติจริงในงานจริงๆด้วยเพื่อให้ผลลัพธ์ขององค์กรเนี่ยนะครับได้ดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
แล้วผลลัพธ์ที่องค์กรหรือว่าหน่วยงานของรัฐได้เอาไปใช้เนี่ยได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีบ้างแล้วหรือยังคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืมนะครับสิ่งที่เราได้ feedback กลับมาจากโครงการรู้คิดดูทำเมื่อปีที่แล้วในปีนี้ก็ยังทำอยู่นะครับสองปีติดต่อกันแล้วสิ่งที่เราได้คือเอ่อเราเรียกว่าเป็น
อือฮึ
collective wisdom นะครับคือผู้บริหารเริ่มเห็นภาพนะฮะว่าในการที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเทศการที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัดเนี่ยนะครับมันต้องได้องค์ความรู้ที่เก็บสะสม นะอันนี้เขาได้นะครับนอกจากนั้นเองเขาได้เครื่องมือที่จะออกไปใช้ต่อว่าหากเขาจะสามารถที่จะ บูรณาการเนี่ยนะครับหน้าตาของคำว่าบูรณาการเป็นอย่างไรมันชัดเจนยิ่งขึ้น